ยังมีใครจำตัวนี้ได้บ้างครับ ตัวนี้ตัวเบอร์ สิบสี่ นะครับ เป็น M สี่ A หนึ่ง สีดำแดงนะ คือทำไมต้องใช้คำว่าจำได้ เพราะว่าน้องหมดไปช่วงหนึ่งนะครับ คือตอนที่ผมนำเข้ามานะครับ ขายดีมาก มาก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 ตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ปัญหาคืออะไรนะครับ บริษัทเขาเลิกผลิต ผมก็ร้องไห้เสียใจไปพักหนึ่ง แต่มันเป็นตัวยอดนิยมนะครับ เขาจะเลิกผลิตเลยก็ไม่ได้ เป็นตัวที่ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็คุณภาพค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะครับ ก็กลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเอาเข้ามาเนาะ ตัวนี้เบอร์ สิบสี่ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง สีดำแดงนะครับ เป็นตัวที่เราเคยรีวิวไปแล้วแหละ แต่ว่าใครที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปืนเจลไฟฟ้านะครับผม ระบบไฟฟ้านะ แต่ว่าแม็กจะเป็นแม็กสปริงเนาะ ก็คือตัวนี้ เวลาใส่ลูกเข้าไปแล้วเนี่ย จะระบบสปริงในการดันลูกขึ้นมานะครับ ภายในกล่องมีแมกกาซีนให้ถึง สอง อันเนาะ ก็คือเป็นแม็กแบบปกตินะครับ ใครไม่ชอบทรงกลมๆแบบเมื่อกี้ก็อันนี้มีให้นะครับ มีให้ในกล่องเลยไม่ต้องซื้อเพิ่ม มีกิฟต์จับให้ สอง แบบเลยนะครับ ชอบอันใดอันหนึ่งก็ได้ คือติดอันเดียวก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องติดทั้งสองอัน แต่บางทีเราก็เป็นคนที่เลือกไม่ได้นะครับ แล้วทำไมต้องเลือกนะคะ ก็ติดไปเลย สอง อันเนาะ ก็ติดง่ายนะครับ แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าสไลด์เข้าไปแบบนี้นั่นเองนะ มี scope ให้นะครับ scope ซูมได้จริงด้วยนะครับ เป็น scope ระยะ สอง เท่านะครับ ซูมประมาณ สอง เท่านะครับผม ซูมได้จริงนะบอกก่อน แต่ว่าไม่มีกากบาท ไม่มีจุดแดงใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกแบบหนีบนะครับ ก็คือกดตรงนี้ แล้วก็เลื่อนได้เลยนะครับโอเคไหมเอาออกปุ๊บนี่ได้เลยนะครับ ภายในกล่องนะครับ ให้ไปเนี่ยจะต้องประกอบเองนะครับ แต่ว่ามีคู่มือให้ประกอบไม่ยากนะครับ ถ้าประกอบไม่เป็นมีคลิปสอนประกอบนะจ๊ะ ปลายปืนเป็นแบบนี้ใส่ตรงๆนะครับ แบบสวมตรงๆเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีให้สองแบบคือแบบสั้นกับแบบยาว แบบสั้นจะเป็นสีส้มอันสั้นๆเนาะ กับแบบยาวก็คืออันนี้นั่นเองนะครับ ไม่ได้เก็บเสียงแต่อย่างใด ทำให้เสียงดังขึ้นด้วยซ้ำโหมดการยิงมีแค่สองโหมดนะครับ ก็คือ automatic อีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดชักยิงนะครับ เป็นโหมด safe ไปในตัวแล้วก็เป็นโหมด semi เออเขาเรียกว่าโหมดชักยิงนั่นแหละนะครับ โดยที่ความแรงของน้องนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เคยเจอตัวที่แรงที่สุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็เติมลูกตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เติมลูกตรงนี้นะ เปิดฝาปุ๊บแล้วก็กรอกลูกเข้าไปนั่นเองนะ โดยที่เวลาเรากรอกลูกเนาะ อันเนี้ยไม่มีให้ ย้ำไม่มีให้อยากได้ก็แจ้งด้วยนะครับ พี่ผมเอาอันนี้ด้วย เดี๋ยวบวกเพิ่มเข้าไปเนาะ อ่ะ ใส่เข้าไปนะครับ แนะนำนะถ้าเป็นแม็ก อ่า แม็กใหญ่เนี่ย ใส่ไม่ต้องเต็มแม็กก็ได้ สักครึ่งแม็กก็ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ แม็กมันใส่ได้เยอะมากนะครับ ห้าร้อยกว่าลูกเคยนั่งนับแล้วนะครับ ห้าร้อยเกือบหกร้อยลูกเลยนะครับ แม็กขนาดนี้นะ แล้วหลังจากนั้นทำไงฮะ ปรับเป็นโหมด automatic นะครับ แล้วก็ยิงค้างเลย เวลายิงค้างนะครับ มันจะยิงไม่ออกก่อนในช่วงแรกนะครับ เพราะมันลำเลียงขึ้นมาอยู่ดูนะ ดูนะ ไม่ออกเห็นไหม ต้องรอพักหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวออกเอง ออกแล้วเห็นไหม เห็นไหมออกแล้ว เข้าใจยังเข้าใจเนาะนะครับก็หลังจากยิงออกแล้วก็ปรับเป็นชักยิงได้เลย นี่เห็นไหมโอเคเนาะหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราทำกันเนาะก็คือการใส่ลูกเข้าไปให้เต็มแม็กนะครับถ้าเป็นแม็กเล็กถ้าเป็นแม็กใหญ่ใส่สักครึ่งหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นแม็กเล็กเนี่ยก็ใส่ให้เต็มไปเลยนะครับแบบนี้นะครับหลังจากนั้นปิดฝานะครับแล้วก็ทำการกดแมกกาซีนตึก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 แบบนี้จนกว่าลูกมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้อย่างที่เห็น นี่แบบนี้นะครับเอานี้อุดไว้หน่อยก็ดีนะครับปุ๊บให้มันชนแบบนี้เห็นไหมแล้วเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ยิงได้เลยทีนี้จะยิงออกเลยทันทีนะครับเห็นไหมออกเลยนะมองไม่เห็นใช่ไหมเอาอีกรอบหนึ่งนี่เห็นไหมมันจะยิงออกเลยไม่ต้องรอนะครับอย่างเมื่อกี้ต้องรอใช่ไหมล่ะเพราะว่ามันลำเลียงขึ้นมาอยู่โอเคเนาะเข้าใจนะอ่ะยิงให้ดูนิดหนึ่งนะครับระยะยิงเนี่ยสิบสองเมตรได้เลยนะ ถือว่าโอเคนะครับมันเจ็บไหมเจ็บนะครับแต่ไม่เป็นอันตรายย้ำไม่เป็นอันตรายนะครับผมยิงมือตัวเองโชว์เลยก็ยังได้นะครับดูนะ อ๋อ เจ็บแต่ไม่เป็นอันตรายเห็นไหมมือยังอยู่ดี อ๋อเจ็บ <laughs> เห็นไหมแดงแล้วเห็นไหมแดงแล้วเริ่มแดงแล้วเห็นไหม แดงเลยนะครับ ใครบอกไม่เจ็บมาลองดูนะครับถอดเสื้อแล้วหันหลังให้ผมดูนะเดี๋ยวผมยิงใส่หลังให้ <laughs> เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับแต่ทนได้นะครับมันเอาไว้เล่นกันได้นะครับเจ็บเลยนะระยะที่ควรเหมาะเนาะสักประมาณสัก เจ็ดแปด เมตรเนี่ยกำลังดีนะครับถ้าใกล้กว่านั้นถ้าใกล้หมายความว่าไงก็คือถ้าอย่างระยะเผาขนเหมือนที่ผมทำเนี่ยสักเมตรสองเมตรเนี่ยผมว่าเจ็บมากเลยนะค่อนข้างเจ็บเลยความรู้สึกเหมือนเอาหนังยางหนาๆดีดแบบใกล้ๆดีดแบบจ่อเนื้อเออประมาณนั้นเลยความรู้สึกนะหลายคนก็คงถามนะครับว่าน้องสามารถที่จะไอ้นี่ได้ไหมนะครับคือขยับพานท้ายได้ไหมน้องทำได้นะเออจะเอายืดจะยาวประมาณไหนก็ได้นะครับอ่ะก็สุดประมาณนี้อันนี้แบตเตอรี่นะแบตเตอรี่คือชาร์จได้คำว่าแบตเตอรี่คือชาร์จได้นะครับมีสายชาร์จให้เนาะสายชาร์จนะครับเป็นหัว ยู เอส บี นะครับต้องหาหัวเอ่อหัวชาร์จให้มันเนาะไปเสียบก็ชาร์จได้เลยนะครับมันจะมีสายให้เป็นสายเสียบต่อจากตรงนี้แล้วเอาตรงนี้ไปเสียบกับ ยู เอส บี อีกทีนึงพอเข้าใจใช่ไหมเออเนาะเข้าใจนะไม่ยากเท่าไหร่นะเวลาประกอบก็เช่นเดียวกันใส่แบตก่อนนะครับแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป ปึ๊บ แบบนี้นะครับใส่เข้าไปปุ๊บมันจะไม่ไม่ลงล็อกใช่ไหมก็บิดปุ๊บให้ลงล็อกนะครับแล้วก็อันนี้หยอดหยอดเข้าไปแบบนี้ปุ๊บพอมันชนปุ๊บกดตรงนี้เห็นไหมมันจะมีให้กดตรงนี้กดแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับง่ายไหม ง่ายมากนะครับโอเคใครสนใจน้องเบอร์สิบสี่นะครับผมย้ำเบอร์สิบสี่เวลามาคุยบอกเบอร์สิบสี่นะเพราะว่า เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง มีหลายตัวมากเป็นสิบกว่าตัวสิบเอ็ด สิบสองตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลามาคุยบอกสิบสี่นะครับ อ่ะอ่านที่คอมเมนต์หรือกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับบ๊ายบาย